สวัสดีค่ะ คนบ้านไกลสะใภ้ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพามาเบิ่งสวนถั่วค่ะ ตอนนี้มันหมดแล้วค่ะ มื้อนี้สิเก็บให้มันหมดเลยค่ะ มันมีบ่หลาย เบิ่งเด้อค่ะนี่ มันสิหมดแล้วค่ะ เหลือส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้สิจัดการเก็บให้มันหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันหน้าร้อนก็บ่โดนเนาะค่ะ มันใกล้สิจบแล้ว มันใกล้สิหมดหน้าร้อนแล้ว อีกบ่เดือนกว่าค่ะ ก็เลยสิฟ้าวเก็บถั่ว ถั่วมันหมดแล้วค่ะนี่ นี่ บ่โดนค่ะ คิดว่าสิเก็บให้มันเรียบร้อยภายในมื้อนี้ค่ะ มันค่ะ ดอกไม้ในสวนผักค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ให้เบิ่ง เอาถ้วยมาเก็บนำค่ะ เอาถ้วยมาแกะใส่โลด มันค่ะ มื้อนี้ดอกไม้กำลังออกงามค่ะพี่น้อง งามงามงาม ดอกไม้กำลังออก ตอนนี้ก็มานี่ค่ะ มันฝรั่ง เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้เก็บแล้วค่ะนี่ บ่โดนนี่ค่ะ ก็สิได้เก็บแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หอม หอมของเฮานี่ คิดว่าอีกเดือนกว่าหรือ 2 เดือนนี่ ก่อนจะหมดซัมเมอร์นี่ก็สิได้เก็บแล้วค่ะ งามบ่คะ แล้วก็พุ้นก็คือเป็นมันฝรั่งค่ะ แล้วก็ อันนี้คือผลไม้ที่เฮากำลังสิ อีกบ่โดนก็ได้เก็บแล้วค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง นี่ค่ะ คือผลผลิตของเฮา เคยถ่ายไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายว่ามันกำลังออกลูกเต็มที่แล้วค่ะ กำลังเก็บผลผลิต คิดว่ามื้อนี้สิเก็บคือกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มานี่ ผลผลิตของเรา ผลไม้ค่ะ กำลังออกค่ะ กำลังออกพี่ เรดเบอร์รี่ บ่ กำลังออกค่ะ พุ้นค่ะ หลายอยู่ค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ 35 องศา ท่อบ้านเฮาในประเทศไทยค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง นี่ค่ะ ชมสวนไป เบิ่งเด้อค่ะ ลูกมันกำลังเต็มเลยค่ะ คิดฮอดบักหว้าบ้านเฮาเนาะค่ะ แต่บ่แม่นบักหว้า เป็นผลไม้ของทางยุโรปเขาเจ้า นี่ค่ะ กำลังออกค่ะ เบิ่งนี่ค่ะ โอ้ย หลายแฮง เบิ่งเด้อค่ะ นี่ เบิ่งให้เบิ่งนี่ เป็นไงคะ กำลังออกค่ะ กำลังออก พี้ค่ะ หลายอยู่ค่ะ เห็นบ่คะ พู้น อันนี้เป็นสวน อันนี้หม่องหนึ่งก็ปลูกหอมค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เพิ่นปลูกมะเขือเทศไว้ค่ะ พ่อปู่เพิ่นปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้ในกรีนเฮาส์ค่ะ ว่าซั่นมันสิตายหมด คันไปปลูกบนข้างนอก เพราะอากาศมันเย็นค่ะ เห็นบ่คะ มันกำลังออก กำลังออกพอดีเลยค่ะ ก็สิพาเบิ่งต้นเชอร์รี่ หล่นถิ่มนำ อากาศร้อนค่ะ พู้นค่ะ เชอร์รี่ เห็นบ่คะ ลูกเชอร์รี่ โอ้ ก็อยู่สูงแท้เนาะ นี่ค่ะ ลูกเชอร์รี่ค่ะ ลูกน้อยๆ นี่ค่ะ มันบ่หลายดอก เพราะพ่อเพิ่นตัดทิ้งค่ะ ลาวตัดทิ้ง พู้น ทางพู้นก็มีค่ะ อันนี้เป็นสวนแอปเปิลค่ะ แอปเปิล ปีนี้คงจะบ่ออก เพราะว่าลาวตัดทิ้ง อันนี้สวนหน้าบ้านนี่เป็นสวนสำหรับมีไว้ปลูกผักค่ะ สวนผัก อันนี้เป็นสวนผักหน้าบ้านค่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะ ก็ใหญ่พอสมควรอยู่ อันพู้นเป็นหลังบ้าน เป็นสวนหลังบ้านค่ะ อันนี้เป็นหน้าบ้าน เห็นบ่คะ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่กำลังขึ้นค่ะ เห็นบ่คะ ดอกเพียบค่ะ ดอกเพียบ นี่ค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ เลยค่ะ แบล็คเบอร์รี่ มันก็เป็นดอกไม้นี่แหละค่ะ พี้ค่ะ พี้ค่ะ พาชมแบล็คเบอร์รี่ บ่ค่ะ งามค่ะ งาม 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 งามค่ะ บอกเลยว่างาม บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะนี่ ปลูกมันได้จั่งซี้ล่ะ ตามธรรมชาติ ออร์แกนิกเนาะค่ะเนาะ งามแฮงค่ะ นี่ค่ะ งามบ่ค่ะ พู้นค่ะ เพียบค่ะ เพียบ โอ้ แมงก็หลายเด้อค่ะ บ้านเขานี่ธรรมชาติแมง มีโตผึ้ง แมง มีผึ้ง มีอันนี้หลายเด้อค่ะนี่ เพราะว่าตามธรรมชาติเลยค่ะ เห็นบ่คะ สิมากินเกสรดอกไม้ น้ำดอกไม้ แค่นี้นะคะเนาะ เอิ้นดีดี จักเอิ้นอิหยังค่ะ โอ้ย เมื่อย เมื่อยนำพ่อบ้านเฮ็ดหยังก็ถามค่ะพี่น้อง เฮ็ดตัดสินใจหยังบ่ค่อยได้ คุณค่ะ งามบ่คะ ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ชมสวนชมผลงานค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมีคลิปอิหยังมาให้เบิ่งค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ